เกิดเหตุไฟไหม้กลางเมือง พร้อมหรือยังพี่ฝน
พร้อมแล้วตอนนี้เราจะต้องออกปฏิบัติการ
วันนี้เราจะเป็นนักดับเพลิง ถ้าพร้อมแล้วกระโดดลงมาได้เลย
มาแล้วมาแล้ว
นี่รถดับเพลิงของพวกเรา
รถดับเพลิงคันนี้จะออกเดินทางแล้ว
พี่ฝนรีบขึ้นมาเร็วเข้า
ไปได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกขับออกมาแล้ว เราจะต้องขับตรงไปที่มอ
เดี๋ยวก่อน นั่นข้างหน้านั้นระวังให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วง ตอนนี้พี่เอกขับมาเกือบถึงมอแล้ว ตอนนี้อุปกรณ์ของพวกเรา มีเตรียมกันมาพร้อมหมดแล้ว
นี่ไงห้างสรรพสินค้าเจอแล้ว
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว แย่แล้วที่นี่เกิดไฟไหม้ขึ้นเยอะมาก
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบดับไฟแล้วก็ช่วยคนออกมาให้ได้เยอะๆเลย
ก่อนอื่นเลยพี่ฝน หลบนิดนึง
เราจะต้องช่วยทุกคนออกมาทั้งหมดเลย
นี่ไง เราทุบกระจกแล้ว ไฟเยอะมากเลย ต้องรีบดับไฟข้างหน้านี่ก่อน
เร็วเข้าเร็วเข้ามีลูกศรนำทาง
ใช่แล้ว เราจะต้องตามหาคนที่ติดอยู่แถวนี้ กองไฟเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย พี่ฝนก็ต้องระวังด้วยนะ
ทุกคนจะต้องระวังให้ดีฝั่งนี้ก็มีเปลวไฟอย่างเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน เข้าใจแล้ว ตรงนี้คือกระจก
กระจกเราจะต้องทุบออกนี่ไง
เจอแล้ว
รีบออกมาเร็วเข้า
ตามผมมาเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยพวกเรา
ทางนี้ทางนี้ ช่วยมาได้แล้ว1คน
ข้างในนี้ดูเหมือนกับว่าน่าจะมีผู้คนอีกนะ
ตอนนี้เขาแจ้งว่ายังมีคนติดอยู่ด้านในอีก8คน
เราจะต้องรีบเข้าไปช่วย
ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวพี่เอกจะต้องจัดการไฟที่อยู่ด้านหน้าเราก่อนจะได้มองเห็นทาง
เราจะต้องดับไฟ
มีชั้น2พี่เอกจะลองขึ้นไปดูที่ชั้น2นะ
ได้เลย
เนี่ยแล้วไฟดับได้ไม่หมด
ไฟดับได้ไม่หมดเหรอ
พี่เอกคิดว่าถ้าเรามัวแต่มาดับไฟทั้งหมดนี่ไม่น่าจะทันเวลาแน่นอน
ถ้าอย่างงั้นพี่เอกไปช่วยเพื่อนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการดับเพลิง
ได้เลยพี่ฝน ชั้น2ก็ไฟเยอะมากเลยนะเนี่ย
ระวังให้ดีนะ
ก่อนอื่นเลยจะต้องกระจาย แยกกันไปตามหาเพื่อน
ตามหาเพื่อนนะ
ตรงนี้ไม่มี
ดับไฟไปด้วยระหว่างทาง
ใช่แล้ว แต่พี่เอกคิดว่าอาจจะดับไฟทั้งหมดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะแค่เปิดพื้นที่เฉยๆ เจอแล้ว
เจอเพื่อนแล้วเหรอ
พี่เอกเจอเพื่อนแล้ว แต่ว่าถังดับเพลิงของพี่เอกหมด
หมดแล้วจะต้องไปเติม
ดีนะที่เราขับรถมาด้วย จะต้องรีบเติม เพื่อไปดับเพลิง พี่ฝนสำรวจดูด้านข้างด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะสำรวจดูชั้นที่1เองก็แล้วกัน
ชั้นที่2นี่พี่เอกคิดว่าน่าจะมีคนอยู่ข้างบนหลายคน ตอนนี้เขาแจ้งมาว่า8คนพี่เอกเจอแล้ว1ก็เหลืออีก7
เร็วเข้าเร็วเข้า
พี่ฝนด้านหลังจะเป็นโรงอาหารพี่ฝนเดินไปดูที่โรงอาหารหน่อย
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะไปช่วยทุกคนเองรับทราบ
ระวังตัวด้วยนะเพราะว่าไฟน่ะร้อนมาก
เรามีชุดป้องกันไฟ
ชุดป้องกันไฟแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันได้ตลอดนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องระมัดระวังให้ดี
ทางซ้ายพี่เอกไม่เห็นคนพี่ฝนเจอใครมั่งหรือเปล่า
พี่ฝนยังไม่เจอใครเลยตอนนี้มีแต่ประกายไฟทั้งนั้นเลย
ถ้างั้นพี่เอกต้องดับไฟก่อนพี่ฝนระวังด้วย
นี่ไงดูเหมือนกับว่าพี่ฝนจะเจอใครบางคนอยู่แถวนี้นะ
แย่แล้วพี่เอกโดนไฟ
ระวังให้ดี
ดีนะเนี่ยที่ชุดกันไฟ ว่าแต่ว่าเมื่อกี้พี่เอกเจอเพื่อนอยู่ตรงไหนกันนะ หาไม่เจอ เดี๋ยวลองไปทางนี้ดูเจอแล้วอีกหนึ่งคน
นี่ไง เจอแล้ว
เดี๋ยวทุบกระจกก่อน
เร็วเข้าเร็วเข้าทุกคนจะต้องรีบออกมาจากที่นี่นะคะ
โอ้ยร้อนพี่ฝนฉีดดับเพลิงมาทางพี่เอกหน่อย เราเข้าไปใกล้ไฟเลยไม่ได้นะต้องระวังด้วย
ไม่ได้เป็นอันขาดอันตรายมาก
จะต้องอ้อมมา
เร็วเข้า
ตาม มาทางนี้เลยครับ แย่แล้วไฟที่เราไม่ได้ดับไว้ กำลังลุกไหม้เป็นกองใหญ่เพิ่มขึ้น
เราจะต้องดับไฟทั้งหมด
เพื่อนระวัง
นี่ไงปลอดภัยแล้ว
เช้าแล้วเหรอเนี่ยตอนนี้เหลืออีก7คน เราจะต้องไปตามหาเพื่อนที่ไหนดี
ชั้นสองมีหรือเปล่า
ชั้น2เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปดูเมื่อกี้ช่วยมาได้1คน ที่โรงอาหารไม่มีคนเลย
ที่โรงอาหารไม่มีใครอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกขออ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน นี่ดับไปแค่นี้ก่อน แล้วก็ ไม่มีจริงๆพี่ฝน
ไม่มีแบบนี้เราจะต้องไปตามดูชั้นสอง
พี่เอกว่าจะต้องอยู่ชั้น2แน่นอน แย่แล้ว ตรงนี้พี่เอกดับไปแล้วไฟมาติดอีกแล้วเนี่ย
ระวังให้ดีนะถังดับเพลิงหมดแล้วหรือยัง
ยังไม่หมดของพี่เอกเหลืออีกครึ่งถัง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรารีบไปทางนี้ดีกว่า
ใช่ทางนี้ยังไม่เคยไปพี่ฝนดับเฉพาะกองไฟที่จำเป็นก็พอ
นี่ไงพี่ฝนเปิดทางให้แล้ว
เดี๋ยวก่อนข้างในมีคนอยู่ไหม
ไม่มีแต่เดี๋ยวก่อนฝั่งนี้เหมือนกับว่าจะมีใครบางคนยืนอยู่นะ
ลองก้มดูมองเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นนะ
ถ้าไม่เห็นแล้วก็เราไปตรงอื่นกันดีกว่า ตรงนี้ก็ไม่มี
เราเข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้เพราะว่าบานมูลี่นี่เขาโดนปิดอยู่ ไม่มีคนนะพี่ฝน
มีประตูขวางทางเราเข้าไปไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ลองเดินไปจนสุดด้านในก่อนดีกว่าเผื่อเจอ
เดินไปจนสุดทางถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการดับไฟ
แย่แล้วถังดับเพลิงของพี่เอกจะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนดับเพลิงให้ก่อนก็แล้วกัน
งั้น หมดแล้วจริงๆด้วยงั้นพี่เอกเดินเข้าไปดูข้างในก่อนนะ มีคนอยู่
มีเพื่อนอยู่
พี่ฝนเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทำการดับเพลิง
เดี๋ยวพี่ฝนดับเพลิงตรงนี้ไปก่อน
รีบช่วยเพื่อนเร็วเข้า
มาทางนี้เลยนะครับ
รีบตามพวกเรามา
แล้วก็เอามืออุดจมูกไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีควันเยอะ
มาทางนี้เร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการดับเพลิงไประหว่างทางก็แล้วกัน
ตามผมมาเลยนะครับตรงนี้ไฟขึ้นมาติดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนจะดับเพลิงให้ก็แล้วกัน
ตอนนี้ช่วยเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคนแล้วพี่เอกก็จะต้องมาเติมถังดับเพลิงก่อน
ปลอดภัย
เป็นยังไงบ้างพี่ฝนเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นยังไงตอนนี้ถังดับเพลิงหมดแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องมาเติมก่อน
จริงด้วย เราสู้ไฟไม่ไหวเพราะไฟนี่ลุกไหม้ได้เร็วมาก ต้องรีบเติมแล้วตอนนี้
ใช่เราจะต้องรีบเติมแล้วก็รีบเข้าไปช่วยเพื่อนออกมา
ไม่เติมเต็มแล้วพี่เอกรีบไปก่อนดีกว่า ชั้นบนเมื่อกี้นี้พี่เอกจำได้ว่าในบางห้องจะมีบันไดขึ้นไปชั้น2ด้วย
ก็นี่ชั้นสองไม่ใช่เหรอ
ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะเป็นห้องชั้นเล็กๆข้างบนน่ะ
เข้าใจแล้ว
นี่ไงตรงนี้ไงพี่เอกเห็นบันได
ถ้าอย่างนั้นดับไฟก่อน
นี่ทุบกระจกก่อนแล้วก็ดับไฟ พี่ฝนอยู่ไหนอะ
กำลังตามไป
ระวังด้วยนะ
ตกใจหมดเลยทางนี้ทางนี้มาแล้วเข้า
พี่ฝนเจอคนเหรอ
ใช่เจอเพื่อน
เดี๋ยว ดับไฟก่อน
นี่ไงก็อยู่ที่นี่
เจอหรือเปล่า
เจอแล้วนี่ไงทุบประตูเรียบร้อยช่วยเขาออกมา
พาเขาออกไปก่อนเลยนะ
พาเขาออกไปแล้วสำเร็จ
ไปเลยนะครับเดินตรงไปเอามืออุดจมูกไว้ด้วย
ตอนนี้ตามพวกเรามาได้เลยนะคะทุกคนปลอดภัย
เดี๋ยวพี่เอกจะลองขึ้นไปดูชั้นบนอีกนะ
ได้เลย
ที่ชั้นลอยมีคนอยู่จริงๆด้วย
ถ้าอย่างนั้นรีบช่วยเขาลงมาเร็วเข้า
ตอนนี้พี่เอกช่วยเพิ่มมาอีกหนึ่งคนได้แล้ว รีบตามมาทางนี้เลยนะครับเดินหลบกองไฟดีๆด้วยนะ
มีอีกฝั่งหนึ่งนะ
ใช่แล้วมีอีกฝั่งหนึ่งเราจะต้องรีบแล้วต้องแข่งกับเวลาพี่ฝน
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ปลอดภัยดีแล้วตอนนี้กำลังวิ่งเข้าไปต่อ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะพาเพื่อนอีกหนึ่งคนออกมาก่อน
สำเร็จ
เหลืออีก4คนเอง
ใช่อีก4คนเท่านั้นเราจะช่วยพวกเขาออกมาได้อย่างปลอดภัย
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เราไปทางไหนกันมาบ้างแล้วเนี่ย
เราอาจจะต้องไปทางซ้าย
ไปทางซ้ายกันเหรอพี่ฝนอยู่ทางไหนเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนอยู่ทางขวา
เดี๋ยว พี่เอกจำได้ว่าห้องนี้ยังไม่เคยขึ้นไปดู โอ้โห ตรงนี้กองไฟกองใหญ่มากเลย
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรีบช่วยเพื่อนแล้วล่ะ
พี่ฝนต้องแยกไปช่วยเพื่อนแล้ว
มาแล้ว
นี่ไงพี่เอกเจออีกหนึ่งคนทางนี้เลยครับ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า
ทางนี้เลยวิ่งตามผมมาเลยนะครับ แย่แล้วกองไฟที่นี่เยอะมากๆเดินระวังด้วยนะครับ พี่ฝน
ตอนนี้พี่ฝนอยู่ชั้นสอง
รีบออกมาเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้วกำลังตามไป
ตอนนี้กองไฟกองใหญ่ขึ้นมากเลย เอาละต่อไปนี้เราจะออกปฏิบัติการต่ออีกหนึ่งครั้ง มีแจ้งเข้ามาว่า เกิดเหตุเพลิงไหม้ รีบขึ้นรถเร็วเข้า
เราจะต้องไปที่ไหนอ่ะ
วันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วมีหลายชั้นมากต้องระวังด้วยนะคราวนี้ เกือบไปถึงแล้วทุกคน
นั่นไงเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะจอดรถแล้วพี่ฝนลองดูก่อนนะว่าเราจะเข้าไปยังไง
นี่ไงเราถึงอพาร์ตเมนต์แล้ว
มีทั้งหมด5ชั้น ไฟลุกไหม้เต็มไปหมดเลยเร็วเข้าพี่ฝน
แบบนี้ไม่ได้การเราจะต้องรีบช่วยเขาออกมาทั้งหมดให้ได้เลย
ก่อนอื่นนี่เปิดประตูตรงนี้ก่อน
เปิดประตูแล้ว
ลองสำรวจชั้น1ดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปชั้น2เอง
ดับไฟแล้วเรียบร้อย
ถ้าพี่ฝนเจอเพื่อนแล้วก็ช่วยเขาออกมาเลย พี่เอกคิดว่าถ้าเราดับไฟจนหมด อาจจะไม่ติดขึ้นมาอีกก็ได้นะ
ใช่เราจะต้องดับไฟให้หมด
เจอแล้ว1คน
เจอแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่พี่เอกเจออยู่ที่ชั้น2
ถ้าอย่างนั้นช่วยเขาลงมาเลย
เชิญทางนี้เลยนะครับ ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
เร็วเข้าเร็วเข้าพี่ฝนดับไฟชั้นหนึ่งอยู่
ช่วยมาแล้ว1คน ที่ชั้น1เจอใครบ้าง
เมื่อกี้นี้พี่ฝนช่วยเพื่อนออกมาได้แล้ว
งั้น ตรงนี้จะต้องใช้ขวานฟันเข้าไป เจอไหม
เราจะต้องดับไฟ
เดี๋ยวพี่เอกจะเดินอ้อมไปข้างหลังพี่ฝนลองเข้าไปในห้องนั้นนะ
ดับไฟเรียบร้อย
มีใครอยู่ตรงนี้ไหมครับ ไม่เจอใครเลยอ้าว
นี่ไงเจอแล้ว
พี่เอกเจอแล้วทางนี้เลยครับ ตามผมมาเลยนะครับ ทางนี้ทางนี้เดินอ้อมกองไฟด้วยนะครับ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า
ตรงนี้ มีไม้บังเอาไว้ ด้านในพี่เอกได้ยินเสียงคนด้วย
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรีบช่วยเขาออกมา
ใช่แล้วต้องรีบไปช่วยเพื่อนออกมาให้ได้ ทางนี้เลยครับ ระวังนะครับเดี๋ยวผมจะดับไฟกองนี้ก่อน เราจะออกไปพร้อมๆกันเอ้าระวัง
ระวังให้ดี
แย่แล้วแย่แล้ว ต้องรีบดับไฟก่อน
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะต้องมีคนอยู่ในนี้แน่นอนนั่นไงเจอแล้ว ทางนี้ครับตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปเอง
เราจะต้องพาทุกคนออกไป
ตอนนี้เหลือแค่3คนต้องรีบตามหาให้เจอพี่ฝน
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนทุบกำแพงแล้ว
อยู่ในนี้กันเหรอโอ้โห
ดับไฟก่อน
แต่ว่าพี่เอกไม่มีแล้วถังดับเพลิงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะดับไฟทั้งหมดเอง
ทางนี้พี่เอกมาดูแล้วแต่ว่ามองไม่เห็นใครเลยเพราะว่าไฟลุกเยอะมากเลย
ระวังให้ดีนะ
ต้องรีบช่วยทุกคนลงไปให้ได้ ข้างหน้าเป็นไงมั่ง
นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วตามมาทางนี้เลยครับ เร็วเข้า รีบลงไปก่อนเร็วเข้าทางนี้
เราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่
เดี๋ยวก่อนนะ บันไดอยู่ฝั่งนี้ครับตามผมมาเลยครับ
บันไดอยู่ฝั่งไหน
ทางขวาพี่ฝน
กำลังตามไป
รีบลงมาเลยทุกคน
รีบออกไปจากที่นี่แล้วเข้า
รีบลงมาเลย
นี่ไงออกไปแล้ว
ตามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ลงไปถึงชั้นล่างแล้วทุกคนจะต้องปลอดภัย
ทุกคนจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน
เจอแล้วประตู
เจอประตูทางออกรีบออกไปเร็วเข้า
รีบออกมาได้เลยนะครับ ทางนี้เลยครับทางนี้เลย เดี๋ยวพอเราลงไปเนี่ยเราก็ปลอดภัยทุกคนแล้วนะครับ เรียบร้อย วันนี้เราก็ช่วยเหลือผู้คนได้เยอะแยะมากมายเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่ช่วยเหลือได้ครบทุกคนเลย
และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยไปช่วยเหลือทุกคนกันต่อดีกว่า